อุ้ยมันแห้งนี่ นี่ นี่เห็นไหม ซุย
Mm.
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้แม่เพ็ญกับลูกสาวคนเล็กก็มาเยี่ยมพี่สาวอีกแล้ว ลูกสาวคนเล็กมาจากกรุงออสโลเมื่อวาน เขามาวันนี้แล้วก็จะกลับเลยค่ะ เขามาธุระ ก็เลยชวนเขามาหาพี่สาวเขาด้วย แล้วเราก็ได้แวะเข้าไปซื้อดอกไม้ จะเอามาปลูกอีกค่ะ เพราะว่าดอกไม้ที่เอามาปลูก รู้สึกว่าดอกมันไม่ค่อยจะออกค่ะ ลงรถได้จอดรถปั๊บ เดินนำหน้าเลยค่ะ คว้าไอ้ที่โกยดิน แล้วก็ดอกไม้นำหน้าเลย ใส่ใจกับพี่สาวเขามากเลยค่ะ ไปแล้วก็ไปเอาน้ำเพื่อที่จะเอาไปรดหลังที่เราปลูกลงดินแล้ว บอกว่ามาหาพี่สาวนี่ชอบมากเลยค่ะ จะมาปลูกดอกไม้ <laughs> เปิดน้ำแรงไปนะสิมันกระโดด มือหนึ่งหิ้วดอกไม้ มือหนึ่งหิ้วน้ำ <laughs> พอดีเลยค่ะ เพราะว่าแม่เพ็ญปวดแขน ลูกสาวมาทีไรก็พยายามชวนเข้ามา เพราะว่าใจเขาก็จดจ่อคิดถึงพี่สาวเขาอะค่ะ ไปค่ะ ไปช่วยแม่เพ็ญกับน้องโซเฟียปลูกดอกไม้ พ่อเอาดอกไม้เหมือนกันเลยที่เราซื้อน่ะ ใช่ไหม
Ja.
ไม่เหมือน ไม่เหมือน ไม่เหมือนนี่ก็เอาอันนี้มาปลูกมันแห้งแล้วนี่
Mm.
โอ้ยมันแห้ง มันตายไวจังเลยดอกไม้ที่พ่อมาปลูกนี่ที่เรามาปลูกสองอันนั้นน่ะสวยกำลังงามเลย งามอยู่งามอยู่ ดอกไม้หลากหลาย ไม่มี system เลยอ่ะ ไม่อยากจะทำ system ใหม่จังเลยอ่ะ จะได้เหมือนคนอื่นเขาอ่ะ เห็นไหม เนี่ยไม่อยากทำใหม่ๆ
Ja, men det går fint. Kan gjøre det neste år.
มาโกยนี่ออกก่อน เพราะว่าอันนี้มันไม่ออกดอกโอ้ย <laughs> อันนี้มันไม่ออกดอกนะแล้วจะเอาตัวนี้ลงใช่ไหมอย่างเงี้ย
Mm.
อย่างเงี้ยเนาะ
Kan ta den litt mer her.
Litt sånn, ja.
โอ้ยหญ้า <laughs> นี่หญ้ามันจะมาขึ้น หญ้าจะไม่ขึ้นมาขึ้นไม่ให้หญ้าขึ้นให้หลานขึ้น <laughs> เออ
Mm.
ให้กัน เออ ก็บีบมันออกมาหน่อยนี่ไม่งั้นมันจะ รากมันแน่นมากเลยเห็นปะ นี่รากแน่นมากเลย อู้ เอารากมันออกสักหน่อยสินี่ ไม่งั้นมันจะไม่โต โอ้ อุ้ยทำไมมันแน่นอย่างเงี้ยโซเฟีย โอ้โห รากมันแน่นมากเลย ไม่เอาออกแล้วมันก็จะรากใหม่มันก็จะขึ้นมาไม่ได้ อันไหนอ่ะ นี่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  โกยเลย นี่ เปิดทางสักหน่อยสิ สั้น แม่เอาดอกไม้มาปลูกให้นะจ๊ะน้องจูลี่จ๋า แม่ มากับน้องสาวน้องสาวเป็นคนซื้อให้ เนี่ยน้องสาวซื้อ ดอกไม้ให้หนูอีกแล้ว นี่อย่างนี้ใช่ไหม
Ja.
เออ โอ้ย สั้นสั้นสั้น ตอนนี้หญ้ามันก็จะเริ่มขึ้นแล้ว แล้วก็ตรงนี้เนี่ยแม่ทิ้งเดี๋ยวแม่จะใส่ด้านหลัง
Ja.
มันขึ้นมาอีกปีหน้า ดูต้นไม้ <laughs> แหลก ไม่ยอมขึ้นอ่ะ ดูมันจะให้มันขึ้นได้ไงเนี่ย นี่ ต้องเอา นี่ต้องเอามันออกอย่างนี้ นี่ ไม่งั้นรากมันไม่ ออกใหม่ ทีนี้ก็อยู่ตลอดหน้าหนาวเลย นี่เนี่ย เออฮะ มันแน่นมาก เปิดให้รากใหม่มันออกมา นี่เอานี่ออกก่อนนะ
Ja.
เดี๋ยวแม่จะย้าย เพราะว่านี่มันไม่ขึ้น อุ้ย นี่ อันนี้มันไม่ขึ้นแล้ว ต้องย้ายออกแล้วก็เอาไปใส่ที่ใหม่ แน่นขึ้นเลยเนาะ
Mm.
แน่นขึ้นเลยทีนี้ก็งามแล้วทีนี้ งามขึ้นทุกที สวนดอกไม้ พ่อก็เอามาใส่ให้ วันนี้น้องสาวก็ซื้อให้อีกแล้วแม่ไม่ได้จ่าย น้องสาวจ่ายให้ แล้วก็นี่แม่จะเอาไว้อย่างนี้ดีไหมนี่ตรงนี้
Ja.
แล้วก็อันนี้ก็ไม่ทิ้ง อันนี้ไว้ตรงไหนดีตรงนี้ดีไหม ไว้ ตรงนี้
Eller her.
ตรงนี้เนาะ
Ja.
เสียดายมัน เผื่อมันจะขึ้น ใส่ดินเอาไว้เผื่อมันจะขึ้น ต้นนี้ทำไมมันปลูกยากก็ไม่รู้นี่แม่ก็ไม่รู้เหมือนกัน นี่แต่ต้นนี้มันจะต้องมี ขึ้นทุกปีเลย มันจะต้องขึ้นทุกปี อุ้ยมันแห้งนี่นี่ นี่เห็นไหม ซุย
Mm.
มันไม่เปียกเลยเนาะ ไม่น่ามันไม่ขึ้น น้ำไม่ถึงมัน ดอกไม้สวยๆดอกไม้สวยๆลูกจ๋า ลูกจ๋าลูกจ๋าน้องจูลี่ แม่ได้ไปวัดทำบุญ หนูก็ไปทำบุญกับแม่แล้วก็อนุโมทนาบุญด้วยกันกับแม่นะ โอเคละ มีสีมีสันขึ้นหน่อย อันนี้ออกไหมลูกนี่ ออกไหม
Mm.
ออกเถอะ
Det vet
เพราะว่ามันจะ ไอ้ฝนมันเยอะเนี่ยแล้วมันก็จะเน่าอย่างเงี้ยนี่
Ja.
เอาออกดอกใหม่จะได้ไม่หงำ ดูแลสวนให้น้องจูลี่เขา มีสวนดอกไม้ งามแล้วทีนี้เดี๋ยวให้หนูรดน้ำต้นไม้แม่เป็นคนปลูกหนูเป็นคนรด ไอ้แมงปอง จะให้น้องรดให้นะทีนี้ จัดใหม่จัดใหม่
Sånn.
โอเคไหม
Ja. Jeg tar den.
ไม่ฝนตกอยู่เด้ทำไมมันไม่เปียกก็ไม่รู้ รากมัน แน่น
Det har jo ikke det på flere dager nå.
ชุ่มชื่นชุ่มชื่นลูกชุ่มชื่นชุ่มชื่นน้องจูลี่ ชุ่มชื่นชุ่มชื่น รดน้ำให้พี่สาว แล้วก็ล้างหินให้เขาด้วย จะได้ใหม่สะอาด ใสอยู่เสมอ ดอกไม้หลากหลายเลยเนาะ
Mm.
เยอะแยะเลย โอเคแล้วสวย เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเสร็จแล้ว แน่นเลยเห็นไหมสวย มีสีมีสันสวยขึ้น อีกหน่อยนี้ก็จะแตกออกอีกนี่ นี่ที่พ่อเอามาให้นี่แห้งหมดแล้ว ต้นอันนี้มันแห้งไวแต่มันเป็น staude นะโซเฟีย
Hva er staude?
Staude มันขึ้นใหม่ Staude ไปที่ขึ้นใหม่มันมาอีกปีหน้า Neste år er stauder, det er stauder stauder ถ่ายรูปพี่สาว มาทีไรก็ถ่ายกันไปดู ตอนนี้ก็ ปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสวยงาม <laughs> เดี๋ยวเราก็จะกลับมาแล้ว Er så fin, ja, vasker den. Passer på Julie.
Nei, klapper.
<laughs> ดูแลพี่จูลี่